สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอนำทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจินะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะ มีการมานำเสนอนะครับ มารีวิวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ มา รับชมกันเนาะมาแบ่งปัน เหรียญพระเครื่องต่างๆนะครับ เพื่อรับชมกันวันนี้นะครับนี่ครับ ฉากด้านหลังนะครับเป็นภาพของหลวงพ่อทองนะครับ สุทัศน์สีโล แล้วก็หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ก็คือ หลวงพ่อทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆ ที่ทยอยสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับที่จะเอามาให้ชมก็คือเป็นยุคเก่าหน่อยนะครับ ก็คือยุคที่ หลวงพ่อทองนะครับจำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธบาทเขายายหอมนะครับ อยู่ที่ชัยภูมินะครับ ตรงนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ สมัยที่ท่านอยู่ที่ชัยภูมิก็ โด่งดังนะครับโด่งดังนะครับ มีการสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ผมก็มีหนังสือนะ มันจะเห็นนี่ผมมีหนังสือนะครับ หนังสือของหลวงพ่อทองนะครับนี่ครับ มีน่าจะเป็นช่วงของการประกวดพระเครื่องของจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองเป็นหลักนะครับนี่ครับหนังสือเล่มใหญ่เลยนะ เล่มใหญ่เลยนะครับตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้หนังสือที่ผมไป เช่าบูชามานะครับ เพื่อที่จะมาศึกษานะวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นยุคสมัย วัดพุทธบาทเขายายหอมนะครับ แล้วก็วัตถุของหลวงพ่อคูณพระหลักของหลวงพ่อคูณต่างๆนะครับที่ที่เป็นหลักว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ หนังสือนะข้างในนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็แบ่งปันแต่ ก็แบ่งตามราคานะครับตัวนี้ค่อนข้างแพงหน่อยหายากแล้วนะครับตัวนี้หายากหนังสือนะครับ ก็รวบรวมวัตถุมงคลต่างๆนะครับเผื่อใครสนใจนะก็เช่ามาศึกษามาดูนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อทองสมัยหลวงพ่อทองเป็นพระหนุ่มเนาะเป็นพระหนุ่มเลยนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่ชัยภูมิ แล้วก็สร้างวัตถุมงคลต่างๆ วันนี้เป็นวัตถุมงคลยุคของชัยภูมินะครับ น่าจะอยู่ในยุคนี้เลยนะครับ ที่มีการ สร้างกันนะครับอันนี้ก็อันนี้ด้านหลังนี่เป็นเอามาโชว์นะครับเดี๋ยวก็จะทยอยทำคลิปอันนี้ก็เป็นพระที่เพิ่งออกปีนี้นะครับก็ทยอยเอามาใหม่มีเก่ามีใหม่นะครับ เก่าไปใหม่มาบ้างนะครับบางท่านก็เช่าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านที่บอยท่าพระจันทร์สร้างนะครับสี่องค์นี้อันนี้เป็น เหรียญยุคยุค ชัยภูมินะครับอันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับที่กำลังร้อนแรงอันนี้ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออัปปาก้านะเดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับตัวนี้เหรียญนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ สำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็หรือท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะพี่นะ ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นแบ่งปันนะครับในคลิปนะแล้วก็จะมีวัวธนูอีกนะครับวัวธนูนี้อาจจะเหลือเนื้อล่างๆหน่อยนะครับนี่ครับรุ่นวันนี้ที่จะเอามาให้ท่านได้ชมกันก็คือรุ่นบูชาครูนะครับรุ่นบูชาครูนะหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ พุทธาภิเษกณอุโบสถวัดสระแก้วนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะพี่นะ ตอนนี้เหรียญหลวงพ่อทองทุกรุ่นนะครับราคา ไหลไปทุกรุ่นผมบอกเลยนะครับไหลไปทุกรุ่นแต่รุ่นที่เป็นหลักๆนี่ที่ผมเห็นนะครับก็มีรุ่นแรกเนาะ นี่รุ่นบูชาครูนี่นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ไปราคาขึ้นมากนะสมัยก่อนเสียดายมากเลยนะไม่ต้องสมัยก่อนหรอกครับประมาณปีนี้ปีที่แล้วนี่ราคายังยังเบาๆเลยแต่ตกมาปีนี้โอ้โหนะตั้งแต่มีเจ้าสัวพันล้านมานะครับ ราคาเหรียญยุคเก่าก็ไหลไปตาม ขึ้นไปตามราคาเลยนะครับสวนทางกับ ทิศทางเศรษฐกิจเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเหรียญบูชาครูมาให้ชมนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นนะครับรูปแบบของเหรียญบูชาครูคร่าวๆก่อนนะครับ เหรียญบูชาครูนี่ครับรูปแบบการสร้างเหรียญบูชาครูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับจำนวนการสร้างต่างๆนะ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออัปปาก้าเนื้อนวะนะครับ เนื้อชนวนนะครับนี่ วันนี้ของผมน่าจะเป็นทองแดงรมดำนะทองแดงรมดำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญเนาะ อันนี้ก็ สามหมื่น ใช่ไหมครับข้างล่างนี้ สามหมื่น เนาะ สามหมื่น ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าเหรียญนะวิธีจำนวนการสร้างไม่ได้เยอะเลยนะครับนี่ครับเขาเขารวมให้แล้วนะ สามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับอันนี้นะครับถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับลูกศิษย์แล้วก็ยุคปัจจุบันนี้นะครับเหรียญบูชาครูจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านี่นะครับจำนวนการสร้างต่างๆเผื่อใครจะแคปหรือว่าเอาไปเทียบดูนะครับ นะครับก็ มีการทำลายบล็อกนี่นะครับบล็อก ที่ใช้ในการสร้างต่างๆก็ มีการทำลายเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับภาพหลักฐานทางนั้นเช่าหาบูชาก็ สบายใจนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นการต่อโค้ดแต่ละเนื้อนะครับเนื้อชนวนเนื้อทองแดงมันปู รมดำแล้วก็ผิวไฟนะครับ แต่ละเนื้อเดี๋ยวมาดูว่าของผมวันนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นชุดพิเศษนะครับอันนี้ชุดพิเศษนะครับ เป็นชุดที่ ชุดพิเศษไม่ตัดปีกนะครับ แต่นี้วันนี้เป็นชุดธรรมดานะของผมนะ น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะว่าเพิ่งมาถึงวันนี้เหมือนกันนะครับเหรียญก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะ ผมก็ส่องดูนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ นะวันนี้ก็ก็เลยเอามานี่ครับ นะครับ เหรียญบูชาครูนะครับวันนี้ ปึ๊บนะครับก็ราคาแรงเลยนะพี่นะพันต้นๆเลยนะครับตอนนี้ นะครับเสียดายเนาะปีที่แล้วเนี่ย ราคายังเบาๆอยู่เลยนะครับ นะนี่คือเหรียญบูชาครูของผมน่าจะเป็นทองแดงรมดำนะครับ นะสวยๆนะครับตอนนี้ราคาก็พันต้นๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะตัวเหรียญนะครับ โอ้โหอันนี้ผิวดำยังเก็บสภาพไว้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะ มาดู จุดต่างๆนะครับนี่ครับรุ่นบูชาครู ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ที่ระลึกบูรณะนะครับ กุฏิสงฆ์วัดสระแก้วนะครับ นะตรงนี้นะครับ วิธีการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีอยู่ สองสาม จุดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดู ตอนแรกดูที่หูห่วงของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะจะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันก็คือจะมีเนื้อเกินนะครับตรงหูห่วงนะครับ นี่ครับท่านจะเห็นนี่ครับตรงนี้นะครับ เนื้อเกินตรงนี้นะครับกับตรงนี้เห็นไหมครับสองด้านนี้นะครับเนื้อเกินเล็กๆเป็นเส้นนะครับเส้นเสี้ยน นะครับของผมจะไม่ใช้กล้องส่องนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่คือวิธีการดูนะครับ นี่ครับวิธีการดู ตรงหูห่วงนะครับถ้าส่องต้องเห็นนะครับนี่ครับทุกเนื้อเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับตรง โค้งตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าตรงหูห่วงตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับ วิธีการดูคร่าวๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ ต่อมานะครับข้างล่างนะครับตรงตัวหนังสือนะครับวัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเนื้อเกินนะครับโฟกัสกล้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองซูมนิดนึงครับ ปึ๊บ นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับเส้นข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินตรง พระพุทธบาทนะครับ แล้วก็ตรงคำว่าบาทนะครับบาทเนี่ยมันจะ มีเส้นเนื้อเกินที่ผ่ามานะครับนี่ครับถ้าส่องดูจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เส้นนี้นะครับสองจุดนะครับ จุดแรกข้างล่างนะครับจุดข้างล่างนี่ตรงนี้นะครับ จุดที่สองตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าบาทตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับแล้วก็ตรงหูห่วงนะครับวิธีการส่องก็ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเหรียญแท้เหรียญนี้ก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับมีหมายเลข number มีการต่อโค้ด ด้านหน้านะครับอันนี้นะครับ นะ อันนี้ก็เอามาฝากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับนะบูชาครูก็ชื่อก็เป็นมงคลนะครับหรือใครสนใจรุ่นอื่นๆนะครับที่อยู่ในคลิปก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นี่เป็นลักษณะด้านหลังของเหรียญโอ้โหผิวยังรุ้งๆเลยนะพี่นะ ทองแดงนะครับ รมดำนะครับผิวสภาพผิวนี้ ขอบตัดต่างๆนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับโฟกัส โฟกัสของกล้องนะพี่นะ ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบตัดเหรียญนะครับ ก็พระออกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะพี่นะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ก็ประมาณเจ็ดปีนะครับ ก็ราคาก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับตอนนี้เขาแล้วก็หลวงพ่อทองก็ถือว่าวัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับดังนั้นก็ตอนนี้ราคาวันนี้นะครับเท่านี้อันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันชมนะครับแล้วก็วิธีการดูคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือว่าท่านอื่นอาจจะมีวิธีการดูที่แตกต่างจากผมก็ได้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากวันนี้มีพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่ครับ มีพร้อมกล่องเดิมท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้มีเหรียญเดียวนะตอนนี้แต่ว่าน้องจะเอามาอีกอยู่นะ ถ้าว่าดูแล้วค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็มี คนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็คิดว่ารุ่นนี้น่าจะมีอนาคตไกลนะครับ ดังนั้นแต่เนื้อนี้ก็สวยนะเพราะว่าลมดำแล้วก็มีกล่องมีอะไรครบถ้วนสมบูรณ์นะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบติดต่อเข้ามานะครับมีแค่องค์เดียวนะครับวันนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆด้านหลังนะครับเจ้าสัวพันล้านหรือว่าเลื่อนสมณศักดิ์อัลปาก้าลงยาสามสีก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือจะเป็น หนังสือนะครับหนังสือก็ แบ่งปันนะครับเล่มใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับเล่มใหญ่ๆเลยนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกจิ นะครับแห่งจังหวัดนครราชสีมานะครับในปัจจุบันก็คือหลวงพ่อทองสุทธสีโลวันนี้ก็ขอให้พี่พี่ๆทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองดังสมชื่อของหลวงพ่อนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
แม่มาอีกไหมอ่ะ